เล่มแบบฝึกหัดหน้า 11 กันนะคะ มาดูหน้า 11 กันนะคะข้อ 2 ใหญ่เขาบอกว่ายังไงคะครูขอขยายหน่อยนะคะ จะได้ชัดๆเนาะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูกันสิ ข้อ 2 ใหญ่โจทย์บอกว่าเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายกระจายง่ายมากๆเลยเอามาทำอะไรกันคะบวกใช่ไหมคะ มาบวกกันมาดูข้อ 1 นะคะข้อ 1 โจทย์ให้อะไรมาคะ56,712 นะเขียนในรูปของการกระจายได้ยังไงมาเขียนพร้อมๆกันเลย 50,000 ใช่ไหมคะหลักตัวแรก 50,000 นับหน่วย 10 ร้อยพันและหมื่นตัว 5 เลข 5 ตัวแรกอยู่ในหลักหมื่นใช่ไหมคะหลักหมื่นมีศูนย์กี่ตัว 5 ตัวนี้มีศูนย์กี่ตัวคะนับ 1 2 3 4 ใส่ 0 4 ตัวใช่ไหมคะ 50,000 มาดูกันเลยเขียนเลย 50,000 เขียนคอมมาด้วยนะคะ 50,000 ใช่ไหมคะ 50,000 เขียนแบบนี้นะคะ บวกกับตัวที่ 2 คืออะไรคะ 6 ใช่ไหมคะ 6 มีศูนย์กี่ตัว 6 อยู่ในหลักไหนหน่วย 10 ร้อยพันพันอยู่ในหลักพัน 6 อยู่ในหลักพันมีศูนย์กี่ตัวคะ 1 2 3 ใช่ไหมคะ 6 นะ 6,000 เขียนได้ 6,000 ตัวต่อไปบวกอะไรคะเลข 7 7 อยู่ในหลักไหนหลักร้อยหลักร้อยมีศูนย์กี่ตัวบวกกับ 700 0 2 ตัวบวกกับตัวต่อไปเลข 1 อยู่ในหลัก 10 บวก 10 และบวก 2 ตัวสุดท้ายนะคะ ได้ 56,712 เท่ากับ 50,000 บวก 6,000 บวก 700 บวก 10 บวก 2 แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 บอกว่าไงโจทย์บอกว่า 93,020 93,020 เขียนในรูปของการกระจายตัวแรก 9 ตัวแรก 9 ตัวแรกอยู่ในหลักอะไรคะนับหน่วย 10 ร้อยพันหลักหมื่น 9 อยู่ในหลักหมื่นเขียนเลยค่ะ 9 อยู่ในหลักหมื่นหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นใช่ไหมคะ 90,000 บวกกับ ตัวต่อไป เลข 3 ใช่ไหมคะเลข 3 อยู่ในหลักไหนคะหน่วย 10 ร้อยพันเลข 3 อยู่ในหลักพันเขียนเลย 3,000 บวก 3,000 ใช่ไหมคะแล้วก็บวกตัวต่อไป จะเขียน0ก็ได้ไม่เขียน0ก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้ครูเขียนให้หนูดูเพื่อที่หนูจะได้เข้าใจง่ายนะคะ บวก0ใช่ไหมคะบวก0ตัวต่อไปตัวต่อไปก็บวก ตัวต่อไปคือ2ใช่ไหมคะเลข2อยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะก็คือ20บวกกับ0ตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้ หรือหนูจะเขียนว่า 90,000 บวก 3,000 บวก 20 เลยก็ได้เหมือนกันนะคะเราไม่จำเป็นต้องใส่0ก็ได้ค่ะแต่อันนี้ครูทำให้หนูดูทีละอันนะหนูจะได้เข้าใจง่ายนะคะ ข้อ2 93,020 ได้เท่ากับ 90,000 บวก 3,000 บวก0บวก20 บวก0นะคะ ต่อไปข้อ3ค่ะข้อ3โจทย์ให้อะไรมา 46,004 ใช่ไหมคะมาทำพร้อมๆกันเลย4ตัวแรกอยู่ในหลักไหนคะนับหน่วย10ร้อยพันหลักหมื่น4ตัวแรกอยู่ในหลักหมื่นเขียนเลย 40,000 ค่ะ 40,000 บวกกับหนูเขียนให้สวยกว่าครูนะคะ ต่อไป 40,000 เลข6ตัวที่2อยู่ในหลักหน่วย10ร้อยหลักพัน6อยู่ในหลักพันใช่ไหมคะเขียนเลย 6,000 เขียนเครื่องหมายบวกรอเลยตัวต่อไป0อยู่ในหลักร้อยก็คือบวก0ใช่ไหมคะบวก0บวกตัวต่อไป0อีกใช่ไหมคะ0ในหลัก10หลัก10ก็บวก0อีก บวกตัวสุดท้ายคือ4อยู่ในหลักหน่วยก็คือ4นั่นเองนะคะ60,000ขออภัย 46,004 เขียนในรูปของการกระจายได้ 40,000 บวก 6,000 บวก0บวก0บวก4หรือหนูไม่ใส่0 2ตัวนี้ก็ได้ 40,000 บวก 6,000 บวก4ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อ4ข้อ4โจทย์ให้อะไรมาคะ 98,100 เขียนในรูปของการกระจายได้9ตัวแรกอยู่ในหลักหน่วย10ร้อยพันหลักหมื่นใช่ไหมคะหลักหมื่นเขียนไปเลย 90,000 เขียนเครื่องหมายบวกต่อไปตัวต่อไปคือ8ใช่ไหมคะ8 8ก็คือ8อยู่ในหลักไหนหน่วย10ร้อยหลักพัน8อยู่ในหลักพันเขียนเลย 8,000 หนูเขียนให้สวยกว่าครูนะคะพอดีคุณครูใช้ปากกา ที่มันไม่ใช่ปากกาปกติ <laughs> มันก็เลยลื่นๆต่อไป เลข1เลข1อยู่ในหลักไหนคะหลักร้อยใช่ไหมคะเขียนเลยบวก100บวกตัวต่อไปก็คือ0อยู่ในหลัก10บวก0และบวก0ตัวสุดท้ายที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะบวก0นะ ข้อนี้ 98,100 เขียนในรูปของการกระจายได้ 90,000 บวก 8,000 บวก100 บวก0บวก0หรือ หนูไม่ใส่0 2ตัวนี้ก็ได้หนูก็จะได้ 90,000 บวก 8,000 บวก100 ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูข้อ5ค่ะข้อ5จบบอกว่า 60,399 มาดูกันทีละตัวเลข6ตัวแรกอยู่ในหลักไหนคะหน่วย10ร้อยพันและหมื่นใช่ไหมคะหมื่นเขียนเลย 60,000 ค่ะ 60,000 บวกกับ 0ตัวที่2หลักพันก็บวก0 0ก็มีค่าเท่ากับ0บวกกับตัวต่อไปเลข3อยู่ในหลักร้อยบวก300นั่นเองนะคะต่อไปบวก90ใช่ไหมคะ9ตัวนี้อยู่ในหลัก10เท่ากับ90นะคะ300บวก90บวกตัวสุดท้าย9ตัวสุดท้ายอยู่ในหลักหน่วยก็คือ9นั่นเองนะคะ ข้อนี้ 6399 เขียนในรูปของการกระจายได้ 60,000 บวก0บวก300บวก90บวก9นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจนะคะครูใส่หมวกกับแว่นตาเป็นแอปพลิเคชันเท่ๆของครูเอง การสอนจะได้มีสีสันหนูจะได้ไม่เบื่อนะคะ มาดูข้อ3ข้อต่อไปข้อ3บอกว่าไงคะ ข้อ3ครูขอขยายนิดนึงนะคะจะได้ชัดๆเนาะ ต่อไปข้อ3ข้อ3บอกว่า วงล้อมรอบคำตอบ แล้วคุณครูคนสวยคนนี้บอกว่าไงคะสังเกตดีๆนะคะบางข้อมีหลายคำตอบด้วยค่ะ มาดูกันข้อ1ค่ะมาดูกันเริ่มกันเลยนะคะข้อ1โจทย์บอกว่าจำนวนที่มี5อยู่ในหลักพันเรามาหาเลข5ที่อยู่ในหลักพันกันนะคะอันไหนที่ไม่ใช่หลักพันเราก็ไม่วงนะคะมาดูตัวแรก ตัวแรกเขาให้อะไรไหมคะ 52,100 อยู่ในหลักพันหลักพันอยู่คืออันไหนหลักพันหน่วย10ร้อยพันคือตรงนี้ใช่ไหมคะหลักพันคือก่อนหน้าเครื่องหมายคอมมานี่นะเรามาดูทุกอันเลยไหนหลักพัน ที่ก่อนหน้าเครื่องหมายคอมมานี่นะไหนหลักพันเรามาดูกันนะคะ5อยู่ในหลักพันนะโจทย์บอกว่า5อยู่ในหลักพันตัวแรกหลักพันคือเลข2แสดงว่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่ไม่ต้องวงนะคะ ต่อไปตัวต่อไป 43,055 หลักพันคือเลข3ใช่ไหมคะไม่ใช่เลข5ค่ะไม่ใช่ตัวต่อไปอันนี้อ่านว่าไง 5,390 5,000 หน่วย10ร้อยพัน5อยู่ในหลักพันเหมือนโจทย์ว่าใช่ไหมคะถูกต้องข้อนี้ วงกลมไปเลย วงกลมล้อมรอบไปเลยตัวแรก มาดูตัวต่อไปนะคะ ข้อนี้บอกว่า 15,899 5อยู่ในหลักพันใช่ไหมคะ เหมือนกับโจทย์ที่โจทย์บอกเลยหน่วย10ร้อยพันค่ะ5อยู่ในหลักพันวงกลมเลย5อยู่ในหลักพันนะ ต่อไปมาดูอันสุดท้าย โจทย์ข้อสุดท้ายบอกว่าไงคะ 40,500 มี 5 อยู่ในหลักพันไหมหน่วย10ร้อยหลักพันคือ0ไม่ใช่นะคะข้อนี้มี2คำตอบนะคะ5อยู่ในหลักพันนะมี2คำตอบนะคะวงกลมไปเลยต่อไปข้อ2ค่ะ ต่อไปข้อ2นะคะโจทย์บอกว่ายังไงคะ จำนวนที่เลขโดดในหลักหมื่นมีค่า 80,000 หลักหมื่นที่มีค่า 80,000 หาสิ 80,000 อยู่ไหนนั่นมาดูซิ 80,000 นะ ตัวแรกค่ะตัวแรกใช่ 80,000 ไหมหลักหมื่นอยู่ไหนคะหลักหมื่นนับหน่วย10ร้อยพันและหมื่นตัวนี้ใช่ไหมคะหน้าหลักพันคือหลักหมื่นหน่วย10ร้อยหน่วย10ร้อยพันหลักหมื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะหลักหมื่นนะคะนับด้วยนะคะเวลาจะหาแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อหนูก็นับเอานะคะถ้าหนูไม่คล่องนะถ้าหนูดูยังไม่คล่องหนูก็นับเอาแบบครูนะคะ ต่อไปอันแรกนะคะ 80,000 80,000 ใช่ไหมดูสิหน่วย10ร้อยพันและหมื่น 80,000 ถูกไหมคะถูกต้องค่ะข้อนี้เหมือนโจทย์บอกเลยวงกลมไปเลย ต่อไปมาดูอันที่2ตัวต่อไปอ่านว่าไงคะ 48,018 ใช่ไหมคะหลักหมื่นคือเลข4นะคะใช่ไหมคะใช่ 80,000 ไหมคะมีค่า 80,000 ไหมคะไม่ใช่นะคะ4อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 40,000 นะคะ ตัวต่อไป8 8นี้ใช่ 80,000 ไหมคะไม่ใช่นะคะอยู่ในหลักไหนคะนับหน่วย10ร้อยและอยู่ในหลักพัน8ตัวนี้อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 8,000 นะคะไม่ใช่ 80,000 นะคะ ไม่ใช่นะคะตัวต่อไป8มีตั้งหลายตัวเลยโอ้โหมาดูสิ อ่านว่ายังไงเอ่ย8ตัวแรกหน่วย10 8ตัวแรก80ร้อยก็800 8อยู่ในหลักพันก็ 8,000 และหลักหมื่นคือเลข2ใช่ไหมคะไม่ใช่ 80,000 นะคะ ข้ามไปเลยนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายอ่านว่าไงคะ หน่วย10ร้อยพันและหมื่น8อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 80,000 ค่ะ 87,100 นะคะ8อยู่ในหลักหมื่นนะคะมีค่าเท่ากับ 80,000 วงกลมเลยข้อนี้ถูกต้อง ข้อ2มีคำตอบอยู่2อันเหมือนกันนะคะมีคำตอบอยู่2อันเหมือนกันมาดูซิข้อ3ค่ะ มาดูข้อ3ข้อ3บอกว่ายังไงคะ จำนวนที่เลขโดดในหลักหน่วยมีค่า5และ เลขโดดในหลัก10มีค่า0ค่ะโจทย์บอก2อันนะคะให้หา2อันนะหลักหน่วยคือเลข5นะคะหลักหน่วยคือตัวแรกใช่ไหมคะเลข5และหลัก10ตัวถัดไปมีคือเลขอะไรคะเลข0นะมาดูทีละอันกันนะคะอันแรก 42,500 ฮะ 42,500 มาดูกันสิ 93,500หลักหน่วยเลข5ตัวแรกหน่วยหลักหน่วยคือเลข5ถูกไหมคะตามที่โจทย์บอกเลยอันนี้ถูกต้องนะคะอันนี้แต่ว่ามาดูซิ0อยู่ในหลัก10ไหมนะหลัก10เป็นอะไรหน่วย10 10ก็ใช่10ก็คือเลข0ถูกต้องเลยนะคะข้อนี้ถูกต้องเลยนะคะตัวข้างหน้าหนูไม่ต้องไปสนใจนะคะหนูสนใจเฉพาะโจทย์ให้มาว่าให้หาหลักหน่วยที่มีค่า5และหลัก10ที่มีค่า0เท่านั้นนะคะหลักอื่นเราจะไม่ดูกันนะคะข้อนี้ถูกต้องนะคะ5อยู่ในหลักหน่วยและ0อยู่ในหลัก10วงกลมไปเลยลูก วงกลมเลย มาดูตัวต่อไป นะตัวต่อไป หลักหน่วยเป็น5หรือเปล่าหลักหน่วยหน่วยเป็นเลขอะไรเลข0โอ้โหข้อนี้มาก็ไม่ใช่ละไม่ใช่5ละไม่ใช่ละเราเลขดูหลัก10ละคะหลัก10เป็น0ไหมหน่วย10 10เป็นเลข5โอ้โหข้อนี้สลับกันไม่ใช่นะคะไม่ใช่ 13,050 ข้อนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ผ่านไปเลยนะคะไม่ใช่ผ่านไปเลยนะต่อไปตัวต่อไป หลักอะไรหลักหน่วยใช่5ไหมหน่วยเป็น0อีกแล้วไม่ใช่นะคะเขาบอกหน่วยเป็นเลข5แล้วหลัก10มีค่าเป็นเลข0ไหมหน่วย10 10เป็นเลข0หรือเปล่าไม่ใช่นะคะนี่10เป็นเลข0 10ต้องเป็นเลข0ไม่ใช่มันสลับกันอีกแล้วไม่ใช่นะคะไม่ต้องสนใจต่อไปข้อต่อไป ข้อต่อไปหลักหน่วยเป็นเลข5ไหม คล้ายๆกันเลยนะคะอันนี้9ตรงนี้ 90,050 อันนี้ดู 90,105 มาดูกันนะ หลักหน่วยเลข5หรือเปล่าเอ่ยหลักหน่วยโจทย์บอกว่าให้หาเลข5หน่วยเป็นเลข5ถูกต้องนะคะแล้วมาดูซิ หลัก10มีค่าเป็นเลข0ไหมหน่วย10 10ก็คือเลข0ถูกต้องนะคะข้อนี้วงไปเลยลูกวงไปเลย 90,105 นะคะถูกต้องนะคะต่อไปมาดูอันสุดท้าย 32,550 มาดูกันสิ หลักหน่วยเป็นเลข5หรือเปล่าหลักหน่วยโผล่มาก็เป็นเลข0ไม่ใช่เลข5นะคะไม่ถูกนะคะหลัก10เป็นเลข0ไหมหลัก10ก็เป็นเลข5ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เลข0นะคะข้อ3ตอบ2อันนะคะตอบนี่ข้อแรกกับข้อตรงนี้นะคะ 42,500 กับ 90,105 นะคะต่อไปข้อ4มาดูข้อ4กัน มาดูข้อ4กันนะคะ ข้อ4บอกว่าไงโจทย์บอกว่าให้หาอะไรจำนวนที่0อยู่ในหลักหมื่นหลักหมื่นเป็น0นะคะและ0อยู่ในหลักพัน หลักหมื่นกับหลักพันเป็น0หา2อันนะคะโจทย์บอกให้หาหลักหมื่นและ0อยู่ในหลักพัน0ในหลักหมื่นกับหลักพันมาดูกันอันแรก 80,000 0อยู่ในหลักหมื่นกับ0อยู่ในหลักพันใช่ไหมเอ่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นฮะ หมื่นเป็นเลข8แต่เขาบอกว่า0ต้องอยู่ในหลักหมื่นใช่ไหมคะแต่ว่าข้อนี้เลข8อยู่ในหลักหมื่นแทนไม่ใช่0ไม่ใช่นะคะถึงแม้หลักพันเป็น0ก็เถอะนะคะไม่ใช่นะคะมันต้องถูกทั้ง2อันนะคะเพราะโจทย์ให้หาทั้ง2อันนะคะข้อนี้ไม่ใช่นะคะผ่านไปต่อไป เลขต่อไป 90,000 หลักหมื่นเป็น0ไหมมาดูกันสิหน่วย10ร้อยพันและหมื่นเป็นเลข9ไม่ใช่เลข0นะคะข้อนี้ก็ผิดไปแล้วนะคะแต่ว่า0เป็นหลักพันไม่เป็นไรนะคะแต่ว่ามันผิดตรงนี้นะมันต้องถูกทั้งสองนะคะไม่ถูกนะคะอันนี้นะเพราะว่า0โจทย์ให้หา0ในหลักหมื่นแต่อันนี้9อยู่ในหลักหมื่นแทนไม่ใช่0นะคะต่อไปข้อต่อไป 90,500 หลักหมื่นคือหน่วย10ร้อยพันหมื่น เลข9อยู่ในหลักหมื่นไม่ใช่เลข0ข้อนี้ก็ตัดไปเลยมาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปว่าไง ข้อต่อไป 90,000 กับ 999 0อยู่ในหลักหมื่นไหมคะหน่วย 10ร้อยพันและหมื่นเลข9อยู่ในหลักหมื่นไม่ใช่เลข0นะคะโจทย์ให้หาเลข0ข้อนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะมาดูข้อสุดท้าย 100,000 มาดูกันซิ0อยู่ในหลักหมื่นไหมหน่วย10ร้อยพันหมื่น0อยู่ในหลักหมื่นไหมลูกนี่0อยู่ในหลักหมื่นอันแรกถูกแล้วนะอันนี้ถูกไปแล้วนะต่อไป0อยู่ในหลักพันไหมคะมาดูกันซิหน่วย10ร้อยและพัน0ก็อยู่ในหลักพันค่ะ ถูกต้องทั้งสองอันเลย0อยู่ในหลักหมื่นและ0อยู่ในหลักพันสองอันนี้นะคะหลักหมื่นและหลักพันถูกต้องข้อนี้ตอบ1อันนะคะตอบ 100,000 นะคะ มาดูกันสิ ข้อสุดท้ายข้อ5ข้อ5ค่ะข้อสุดท้าย โจทย์บอกว่าไงคะจำนวนที่เลขโดดในหลักร้อยมีค่า0หลักร้อยมีค่า0แล้วนะคะต่อไปเลขโดดในหลักหมื่นมีค่า 50,000 อ่ะโห 50,000 50,000 หลักหมื่นคือ 50,000 มาดูกันสิ ต้องหลักหมื่นต้องเป็นเลข5ใช่ไหมคะ5อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 50,000หลักร้อยเป็น0นะคะอันแรก 50,000 มาดูกันสิ 50,000 หลักหมื่นเป็น 50,000 ไหมคะหน่วย10ร้อยพันและหมื่น 50,000 ใช่แต่หลักร้อยมีค่าเท่ากับ0ไหมคะหน่วย10ร้อยเป็น0ถูกต้องเข้าโจทย์2อันเลยโจทย์บอก2อันถูกต้องเลย มีค่าเท่ากับ 50,000 และหลักร้อยเป็น0ถูกต้องข้อนี้วงเลยค่ะข้อนี้ถูกต้องนะคะ ถูกต้องตามที่โจทย์บอกต่อไปมาดูตัวต่อไป 52,098 หลักร้อยเป็น0ไหมหน่วย10ร้อยหลักร้อยเป็น0หลักร้อยเป็น0เหมือนที่โจทย์บอกและหลักหมื่นเป็น50,000ไหมมาดูกัน หน่วย10ร้อยพันและหมื่น5อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ50,000ค่ะถูกต้องนะคะถูกต้องค่ะวงเลยลูกวงไปเลยตัวต่อไปมาหาสิ ร้อยอยู่ในหลักศูนย์เอ้ยขออภัยหลักร้อยมีค่าศูนย์หรือเปล่านับเลยหน่วย10ร้อยร้อยเป็นศูนย์ถูกต้องนะคะตัวต่อไปซิหลักหมื่นมีค่า50,000ไหมหน่วย10ร้อยพันและหมื่น5อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ50,000ถูกต้องเลยข้อนี้วงอีกค่ะโอ้โหข้อ5มีหลายคำตอบนะคะมาดูต่อไปมีอีกไหม 70,000 กับ555หลักร้อยมีค่าเป็น0นับเลยหน่วย10ร้อยอ้าวหลักร้อยเป็น5ไปแล้วไม่ใช่0นะคะข้อนี้ผิดไปแล้วแล้วหลักหมื่นใช่50,000ไหมหน่วย10ร้อยพันหลักหมื่นก็คือ7ใช่ไหมคะ7มีค่าเท่ากับ70,000ไม่ใช่50,000นะคะข้อนี้ผิดนะคะไม่ต้องวงนะคะ ต่อไปอันสุดท้าย 100,000 100,000หลักร้อยเป็น0ไหม มาดูกันซิหลักร้อยเป็น0เหมือนที่โจทย์บอกไหมนับเลยหน่วย10ร้อยหลักร้อยเป็น0ค่ะถูกต้องแต่ว่าหลักหมื่นเป็น50,000ไหมมาดูกันซิหน่วยนับเลยลูกหน่วย10ร้อยพันและหมื่นหมื่นมีค่า50,000ไหมไม่ใช่นะคะ0อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ0นะคะไม่ใช่50,000นะคะข้อนี้ก็ไม่ใช่นะคะ